วันนี้เรามาไกลจากสตูมาก ๆ ค่ะ เราอยู่ที่ FRANK! สยามสแควร์ซอย สอง นะคะ อยู่ตรงข้าม Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นี่เอง เรามี challenge ให้กับวง mints ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือจะให้ต้นหนแต่งตัวให้อัด แล้วก็จะให้อัดแต่งตัวให้ต้นหนนะคะสลับกันแต่งตัวมาดูกันว่า พวกเขาจะทำ challenge นี้สำเร็จไหม
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีส่งต่อภารกิจที่พี่ว่านได้ทิ้งไว้ให้พี่ต้นกับพี่อ่านอันนี้ลอง
ครับมา
ได้ครับ
ได้ฮะ
อ่ะนายอ่าน
คุณอ่านไหมฮะ
คุณอ่านแล้วกัน
โอเคสำหรับ challenge ในวันนี้นะฮะให้พี่อัดแต่งตัวให้ให้ต้นหนและให้ต้นหนแต่งตัวให้พี่อัดเดี๋ยวเราจะมีเวลาเลือกชุดและเครื่องประดับจากในร้านสิบนาที
สิบนาที ก็คือ
<sighs>
ก็คือกูเลือกชุดที่เป็นกูให้มึงใส่
ใช่ ใช่ใช่
มึงก็เลือกชุดที่เป็นมึงให้กูใส่
ใช่แบบประมาณว่าผมอยากใส่อะไรเดี๋ยวผมจะเลือกให้พี่ใส่แต่ผมไม่ใส่เองโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะฮะ
อ่า โอเค
challenge นี้
ใช่ เราจะอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน FRANK! Garcon นะฮะ
ครับผม
ที่สยาม
ถูกต้องก็เสื้อผ้าเต็มไปหมด
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะฮะ ไป
โจทย์ก็คือว่าให้แต่งแบบให้พี่อัดเหมือนที่เราอยากจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยคิดง่ายๆว่าอยากใส่อะไรวันนี้มาดูแล้วก็แค่เอาอันนั้นให้พี่อัดใส่ไม่ต้องไม่ต้องชั่งความเหมาะสม <laughs> อยากใส่อะไรก็ให้เลือกให้พี่อัดก็ผมบอกกล้องไปแล้วว่าโจทย์ผมคือผมจะผมอยากใส่อะไรผมจะเลือกแต่ว่าผมไม่ใส่ผมให้พี่อัดใส่ผมจะไม่เห็นไม่ไม่รู้ว่ามันเหมาะสมหรือมันไม่เหมาะสมนะฮะกับพี่อัดแต่ว่าเราอยากใส่อะไรเราเราก็จะให้เขาใส่อย่างนั้นเฮ้ยผมผมผมใส่อะไรก็รอดอยู่แล้วพี่เขาอะไรให้ผมใส่มามาจริงๆอะอยากอยากได้กระโปรงด้วยนะแต่ว่ากลัวจะแรงไปแต่ว่าเชี่ยน่ารักกว่าเนี้ยเชี่ยนี่น่ารักมากอยากใส่อันนี้แปลว่าถึกตอบโจทย์นะที่อยากถ้าผมอยากใส่แปลว่า <laughs> ผมจะจับยัด
เราชอบเอามาเล่นรู้สึกว่ามันเป็น item ที่ไม่ชิ้นใหญ่ แต่ว่าสามารถเพิ่ม detail ของแบบการแต่งได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้ชอบลายอะไรเยอะมาก ชอบความเรียบๆ ก็เลยรู้สึกว่า detail ของแบบพวก accessory อ่ะเป็นตัวเรามาก
อัดคิดว่าชุดที่อัด เลือกตนจะใส่แล้วออกมาเป็นยังไงคะ
คิดว่าน่าจะดูเท่ครับ เพราะว่าปกติตอนมันจะใส่มีความติดหวานๆใช่ไหม แต่ว่าตัวผมมันไม่ค่อย ไม่ค่อยหวานมาก จะชอบความแบบ ความเรียบแต่ว่าดูแบบ ดิบๆนิดนึง สีไหนสวยกว่า เออเมื่อกี้ชอบไหนอ่ะหยิบไปก่อน อันนี้ก็น่าสนเนี่ย เป็นแบบว่า total look แบบ ออกแบบ ยีนยีนไปเลย ก็นี่นะครับเป็นชุดที่ เป็นสไตล์ผม แต่ว่าผมจะลองให้ตนใส่ดู
ครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสไตล์ผม แต่ว่าผมนี่คิดถึงพี่อัดด้วยนะว่า อันนี้เป็นกระโปรงนะ แล้วก็เป็นทะเล
โอ้
ทะเลเขาชอบทะเลไงอันนี้เรา
โอเค โอเค
<laughs> คือโจทย์บอกพี่อัดก่อนว่าอันนี้โจทย์ที่ผมคิดก็คือแบบผมอยากใส่อะไร ผมจะจะเลือกมาก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยเอาให้เขาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็
เหมือนกันอันนี้ก็คือคิดว่าแบบตัวเองจะ
อืม
แต่งประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็เลยลอง
ใช่ใช่ อันนี้ก็ลายลายจัดเลยพี่อัดไม่ค่อยแต่งแบบนี้ด้วย ลองดู
ใช่
ได้ครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนชุด
ครับกระเป๋าด้วย
กันดูส่งมอบ
ส่งมอบจ้ะ
อ่ะ นี่ข้อไม้ข้อมือ
มีสร้อยเหรอ เฮ้ยผมไม่ค่อยใส่ข้อมือด้วย
เออ โอเคครับ ไปลองดู
ฝากเพลงของพวกเรานะครับวง mints นะครับผมเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าถึงเวลาฟังนะครับผมก็ฟังได้ที่ไหนบ้างพี่อัด
ถึงเวลาฟังฮะ ที่ไปดู เอ็ม วี ได้ใน YouTube ของ What the Duck นะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังได้ทุก Streaming Music นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Music Spotify Joox นะครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับผมเป็นเพลงที่จริงๆแล้วเราอยากให้แต่งให้ทุก generation เลยอยากให้ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นใครก็ตามฟังได้หมดเลยครับถึงเวลาฟังแล้วครับผม
อืม ใช่
This, this is Flex one oh four point five.